สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสสละชีพวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีครับผลคู่ที่หนึ่งลูกนิมิตหนุ่มบางกระดี่ครับเสมอกับทางเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองคู่นี้ก็ถือว่าเป็นดราม่าเล็กๆนะครับว่าทำไมถึงให้เสมอทำไมถึงไม่ให้ลูกนิมิตชนะนะครับหรือว่าบางฝ่ายก็บอกว่าทำไมไม่ให้เด่นพยัคฆ์ชนะด้วยรูปเกมเนี่ยยกสี่เนี่ยลูกนิมิตก็ถือว่ามาแล้วนะครับมาแล้วเริ่มที่จะดูดีขึ้นมาเพราะว่าเจ้าเด่นพยัคฆ์เองนะครับตอนแรกๆเนี่ย คือตัวใหญ่กว่าแต่ไม่เปิดเกมนะครับเล่นที่จะเลือกถอยตั้งรับแล้วก็สาดแข้งแต่ก็ดูอาวุธหนักใช้ได้อยู่สำหรับเด่นพยัคฆ์นะครับส่วนลูกนิมิตเองก็มาถูกสไตล์แบบไม่ได้มีกลัวรุ่นน้องไม่ได้กลัวแบบคนตัวใหญ่กว่าเลยครบห้ายกลูกนิมิตต่อ สามสอง สุดท้ายกรรมการชูเสมอครับคู่นี้ส่วนคู่ที่สองครับคู่สองเพชรลำพูนบำรุงศิษย์แพ้คะแนนตวงทรัพย์สอสละชีพครับเพชรลำพูนวันนี้ดูมาก็น่าจะเข้าทางตวงทรัพย์นะครับจริงๆเพชรลำพูนเขาไปต่อยมวยสามยกต่อยอะไรมาตรงนั้นดูดีเลยแต่พอกลับมาสวมนวมใหญ่อีกครั้งไฟนี้ก็พาทาพายให้กับตวงทรัพย์สอสละชีพไปครับ คู่ที่สามคู่นี้หลายคนรอลุ้นรอเชียร์เลยฤทธิเดช ช.วิมลศิลป์ครับแพ้คะแนนให้กับเพชรจักจั่นชห้าพยัคฆ์ครับถามว่าพลิกไหมก็พลิกแพงแล้วครับเพราะว่าราคาเนี่ยต่อไปก่อนประมาณสัก ห้าหนึ่ง ครับสำหรับฤทธิเดชคือต่อกันไปเองแหละแต่ว่าเขาเบียดกันมาเบียดกันไปสุดท้ายแล้วเพชรจักจั่นวันนี้นอกในได้หมดเลยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของน้ำหนักสองปอนด์นี่แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญในวันนี้ครับอาศัยว่าได้ใหญ่แล้วก็ชนะคะแนนไปแบบขาดลอยในช่วงท้ายๆเหมือนกันครับส่วนคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่ก็ขาดไปใหญ่เหมือนกันนะครับคือขาดกระจุยเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมครับชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยส่วนคู่ที่ห้านะครับก็เพชรปัดศักดิ์สอสละชีพครับชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะขาดลอยเหมือนกันครับสามยกต่อแพง แปดหนึ่ง คู่ที่หกนะครับคู่ที่หกนี่ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับอีคิวซังสอสละชีพครับชนะน็อกยกที่สามไม้แหลมท่าสยาสัตว์จังหวะที่น็อกน่ะผมว่าน่าจะเป็นจังหวะที่โดนศอกไปก่อนแหละนะครับโดนศอกแล้วก็เสริมด้วยเข่าไปหลังจากนั้นไม้แหลมก็ลุกไม่ขึ้นแล้วครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะเซอร์ไพรส์มันก็เซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะว่า คือพลอยลุงเพชรเนี่ยดูอย่างน้ำหนักนะครับผมว่าอย่างที่ผมบอกไปโอ้ตอนแรกจริงๆก็จะชอบพลอยลุงเพชรแต่ว่าพอดูน้ำหนักแล้วพลอยลุงเพชรเหมือนกับน้ำหนักมาขาดหน่อยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยครับแพ้น็อกยกที่สี่ให้กับเพชรพนมสอสละชีพไปนะครับในคู่ที่เจ็ดของรายการสามยกก็อย่างที่ไร้ทางสู้นะเพราะราคาก็เล่ต่อแพงและเพชรพนมต่อแพงไปที่ หกหนึ่ง ส่วนคู่ที่แปดของรายการครับคุณบนเอิร์ธอขวัญเมืองครับชนะคะแนนแสนเอกหนุ่มบางกระดี่หมดสามยกใหม่ๆนะอยู่แดงมันสัก สามสอง ครับแต่ว่าปล่อยออกมาจริงๆก็ต่อแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับขุนพลเอิร์ธต่อ สามหนึ่ง หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนขาดลอยในช่วงท้ายๆครับคู่ที่เก้าครับชูทรัพย์สอสละชีพแพ้คะแนนกับเพชรก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมอย่างที่หลายคนคาดการณ์ไว้คู่นี้ก็เป็นมวยอืดๆเอื่อยๆหน่อยเหมือนกับแบบ เอ่อถ้าใครคิดจะเดินไม่สุดเนี่ยก็คงจะเสร็จที่ชูทรัพย์แต่ว่านี่เพชรก้องฟ้ามาดีครับเพชรก้องฟ้ามาดีไม่ได้ขี้เกียจเหมือนแต่ก่อนนะครับวันนี้มาถือว่าสู้ดีนะครับสำหรับเพชรก้องฟ้าก็สมควรชนะครับมวยคู่นี้ส่วนคู่ที่สิบของรายการนะครับสันเพชรสอสละชีพครับชนะคะแนนแมกนัมสอสมหมายตามคาดครับหนังเหมือนเดิมครับคู่นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็คู่ที่สิบเอ็ดคู่สิบเอ็ดเนี่ยถือว่าพลิกอยู่นะ เดือนจิตเมืองนนท์ครับแพ้คะแนนน้ำพองน้อยสอสมหมายพลิกราคาสิบหนึ่งนะช่วงกลางๆของเกมนะครับเดือนเองก็ดูเหมือนจะเร่งมาดีแต่ว่าสุดท้ายไปเข้าล่องแข้งน้ำพองน้อยยังไงก็ไม่รู้นะครับอาจจะเพราะว่าด้วยการที่เป็นมวยเจ้าถิ่นด้วยหรือเปล่าเป็นมวยเจ้าของศึกนะครับลำพองน้อยมั่นใจมากๆนะครับครบห้ายกก็ลอยลำครับชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ไปเดือนก็น่าเสียดายนะถ้าเดินบุกบู๊กว่านี้ผมว่าดีเลยครับนี่คือผลการแข่งขันนะครับมวยวันจันทร์ที่ผ่านมาครับศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสสละชีพสามสิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับนี่คือผลการแข่งขันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นไฮไลท์อะไรก็เจอกันคลิปต่อไปครับ